เขาบอกค่ะ <chuckles> แล้วมันเป็นตอที่พี่เคยไปเก็บด้วย แล้วเขาไม่เก็บเลยถามว่า แล้วคุณเก็บนางรมหรือเปล่า เขาบอกไม่เก็บ เขาไม่ชอบกิน เขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ เลยถามว่านอกจากนั้นแล้วป่านี้มีเห็ดอะไรอีก <coughs> เขาบอกว่ามี Chanterelle แล้วบอก คือเห็ดมันปู พี่ก็ตาโตเลย Chanterelle เขาบอกใช่ อยู่ตรงไหน เขาบอกว่ามันจะอยู่ตรง เขาบอกตรงไหนนะ แต่ทีเนี้ยพอบอกตรงอย่างงี้แล้วมันก็บอกไม่ได้อะค่ะ เพราะเขาจะบอกเป็นจุดน่ะ แต่ไม่มาก เขาว่าอย่างเงี้ย แล้วปีนี้มีไหม เขาบอกว่ายังไม่เจอเลยปีนี้ นี่ น่ะดอกที่เขาเอาให้ดูอะ ดอกประมาณเนี้ย แต่ไม่แตกๆแบบนี้นะ แล้วคิดดูสิ กอหนึ่งกอหนึ่งอะเยอะมากค่ะ เลยบอกว่าส่งรูปให้หน่อยนะ โอ้เขาใจดีมาก นี่ดอกไม่ซีด เปียกค่ะ เพราะอยู่ก้นถุง นี่เอาไปทั้งขาเลย ขายังขาวอยู่ ส่วนกลีบดอก ส่วนใต้กลีบช้ำแล้ว ลูกสาวบอกแม่ แม่ต้องฝึกให้หมาของพวกเราอะดมกลิ่นเห็ดสิแม่ บอกโอ้โฮ <chuckles> นึกว่าฝึกง่ายๆเหรอ อยากกินแหนมเห็ด พี่อยากกินแหนมเห็ดพี่จะลองทำ พี่เพิ่งซื้อกระเทียมของอี กระเทียมของอียิปต์ค่ะ พอดูแล้วอ๋อ Product of Egypt พี่จะตำใส่เยอะๆ แล้วพี่ก็จะใส่ข้าวสวย แล้วใส่เกลือ แล้วก็ใบตองหาไม่ทัน ขี้เกียจไปตลาดค่ะ พี่ก็จะเอาใส่ยัดๆๆๆใส่ไปในถุงพลาสติก เอ๊ะแหนมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะ พี่เคยเห็นคนเขาใส่กล่อง เขาทำแหนมแล้วเขาใส่ไปในกล่องค่ะ กล่องพลาสติกแก้วน่ะ กล่องเหมือนใส่ทุเรียนแช่แข็งน่ะน้องเพน แล้วเขาก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็น มันก็เป็นแหนมเขาไม่ได้ห่อใบตองเลยค่ะ หรือไปเก็บใบองุ่นมาห่อ ไม่ทัน ไม่รู้ว่าใบองุ่นห่อแหนมได้หรือเปล่า <chuckles> กลีบแตก ต้องดูสีเขียวๆ อย่างเงี้ย อย่างเนี้ย นึ่งอร่อยเนี่ยค่ะเนี่ย ตอนพี่ไปดู รอดูเซรีน่าซ้อม พี่ไปนั่งจองที่อยู่ตั้งแต่บ่าย 4 โมง เซรีน่ามาซ้อม 6 โมง ต้องไปนั่งจองที่ไม่งั้นไม่มีที่นั่ง ค่ะ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามานั่งข้างๆพี่ ไม่น่าจะเป็นคนอเมริกัน เป็นฝรั่งค่ะ พอฟังภาษาที่เขาพูดแล้ว เขาอาจจะเป็นคนรัสเซียก็ได้ ภาษาเร็ว พูดเร็วมากค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไร พี่ฟังไม่รู้เรื่อง ครั้นจะถามก็ไม่กล้าค่ะ ครั้นจะถามว่าภาษาที่คุณพูดเมื่อกี้คือภาษาอะไรอะ พี่ไม่กล้า แล้วเขาถือถ้วยอาหารมา ในถ้วยอาหารนั้น